โอ้ย มาหาเห็ดกัน แม่นดอก แม่นบ่หั่น แม่นบ่หั่น
เออ แม่น แม่น
แม่นบ่
เออ แม่น เห็ดแล้ว
โอ้ แม่นบ่ แม่นบ่ อู้ แม่น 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 เห็ด เห็ด อู้ อู้ หั่นล่ะ เจ้าดอก โอ้ ขาคือน้อยแท้เฒ่า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า นี่จ้ะ ใส่ถุงมือสิ จะเจ็บมือ เออ สวย เออ หนึ่ง อยู่ไกลกับคุณประกรณ์ คุณประกรณ์ย่างไปไสบุ นี่ ลองฝั่งโขงเก็บเลยจ้า จ้ะ ไป ดอกหนึ่ง นี่ นี่ไง งามๆ จ้ะ งามๆ เลย ดอกหนึ่ง อันนี้ งาม งามคัก ดึงเอา ไอ้นี่จ้ะ ไม่ออกดีดี มีจักดอก คุณประกรณ์ว่าจังซี่มันบ่เห็นแล้วว่าซั่น
ย่างไก่
ดอกงามๆ ดอกงามๆ นี่งามแท้งามว่ะ แท้งามว่ะ งามคัก ดอกดำ หอม ดอกหนึ่ง ผึ้งขาลาย
โอ้ เห็ดผึ้งอีหลี
ผึ้งขาลายจ้ะ เซฟอีกดอกหนึ่งสวยๆ คุณประกรณ์เราจะกินข้าวเราเลย อันแกะถุงมือออก จะคอยเด้อ หวานสิลูกเด้อ นี่สวยงาม เซฟเนี่ยมันเซฟ เซฟน้อย หาเพื่อนจ้ะ ซับไว้ไว้ ฝนที่ตกกัน วางอยู่มือเจ้าข้างหลังพุ้น เทิงหัวดอกเห็ดน่ะ เทิงหัว บ่แม่นให้วางกองกัน บอกวางเทิงหัวมัน โอ้ คนไทยว่าหันมาเต็มเป็นกลุ่ม 10 20 พุ้น ทางหลังพุ้น <laughs> ตาย ย่างเต็มเลย
ย่างไปป่าเพิ่นเหร
ย่างมาหาเฮานี่แหละ นี่มุ่งหน้าขึ้นมาเต็มเลย มากลุ่มบางอย่างนี่ล่ะ มานำกันสี่ห้าหกคนตอนน่ะ โอ้ เพิ่นมาหลายคน มานำกันหลายคน งามๆ เลย ฝนก็ลงเม็ด เร็ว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  ฝนลงเม็ด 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 ยับมา ยับมา เออ ฝนลงเม็ดจ้ะ ฝนลงเม็ดใส่หัว ได้ละ เห็ดดำ เห็ดดำเหลือเขาเตียว งามคักน่าฮักพร้อม เห็ดดำอีกดอกหนึ่ง มาดำปิดเลย เหลือเขาขาน้อยๆ ที่จริงดอกเห็ดอันนี้
ขาน้อย
ขาเราลีบ ที่จริงต้องดอกบักใหญ่เลย อ่ะ หมวกส้ม
อย่าเพิ่งขามัน
เออ หมวกส้มอ้วน เด้ หมวกส้มอ้วน อีกดอกหนึ่ง หมวกส้ม
งามอยู่ดิ
เออ สวยงามอยู่หมวกส้ม
อันนี้
หนามพี่สุดเขาเลย จะไปอันนั้นให้ยัง เออ
บ่ว่ามันอยู่นี่
สุบมือเข้าไปเลย
โอ้โห ดำ สมบูรณ์อยู่ดอกนี้
ดอกนี้สมบูรณ์ใหญ่งามบ่ โอ้โห สวยอยู่ ไป ป๊าด เห็ดส้มพ่อมึงพี่ พี่ พี่ ป๊าด พุ่น ยาวไปหาคุณปะก่อนพุ่น ตั้งตดโปเตดเปดอยู่เห็ดส้ม โอ้ เขาบ่เห็น เขาบ่เห็น หมวกส้มเขานึกว่ากินบ่ได้ ลางคนก็อันกินบ่เป็น นี่จ้ะ หมวกส้มนี่แซ่บเด้อจ้ะ ขาลายหมวกส้มนี่แซ่บจ้ะ เดี๋ยวเด้อย่างต่อไปเอาอีกเลยบ่ ย่างต่อไปนำกันเลยจ้ะ มันเห็นต่อกัน คันสิปิดกล้องกะบ่ได้นะจ้ะ อ่ะ เก็บให้แน่ พี่ใส่ ดอกนี่เขาอันเขี่ยล้ม อ่ะ โอ้ ดอกนี่ โอ้ ดอกนี่ มางามกระเดียกกระดอ โพดโพงามแท้นี่ เปิดขาบักใหญ่ โอ้ ขาคือเอายากแท้เฒ่า เอาบ่ได้ ตัด บ่ ทั้งลุ่มมันใหญ่จังซี่นะ ตัดเอาเลย มันใหญ่ทั้งลุ่มมันน้อยนี่ โอ้ ทั้งเทิงขึ้นมามันน้อยอะนะ เด้ โอ้ ง่าไม้อันดึงมันไว้เนาะ ยาวคันลานอยู่ เอาตัด ตัดค่ะ งามๆ เลย ตัดไป ตาก็เหลียวไปจ้ะ ตัดปุดเลยนะ เออ อย่าไปเหลา เออ
เอา เอา
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวตัดโลด อย่าไปอัน เสียดายมัน เห็ดหมวกส้ม เอาไปก็บ่เชื่อว่าได้กินฮอดพุ้น ซั่นล่ะ ว่าล่ะ ตัดเห็ดคือขี้ถี่นี่ เออ บ่แม่นหยังดอก เอาไปก็บ่เชื่อว่ากินหมดฮอดพุ้น
อันนี้มันลงดินมา มันตก
งามๆ สะออนดอกเห็ด พุ้นน่ะ พุ้น บึดเดียว เต็มกะต่าละ อ่างยาง ตั้งซักลากอยู่พุ้น หมวกส้ม พุ้น อยู่ไสหื้อ ข่อยเห็นอยู่ลุ่มนี้อันหนึ่งแม่นบ่นี่ บ่แม่นอันนี้ พุ้นเฒ่าไปเบิ่งอยู่ก้องไม้พุ้น ข่อยมาแต่พุ้นบ่แม่นบ่มื้อนั้น เออละ ไปเบิ่ง นี่จ้ะ นี่ ตั้งซักลากอยู่ หมวกส้มน่ะ กินซ้ำนี่พอดีแซ่บจ้ะ บ่ได้น้อยดอก นี่ก็แซ่บคือกัน นี่ พอดีเอาเปาะแอะแปะนี่จ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง อยู่นี่ เมื่อกี้นี่ลงมานี่เหลียวบ่เห็นจ้ะ อยู่นี่อีกดอกหนึ่งบ่เห็น เบิ่ง ของเหลียวบ่เห็น นี่เด้ นี่ใส่บ่ นี่ <laughs> เหลียวบ่เห็น ลี้อยู่ก็เห็น เอาก็เอา เดี๋ยว ตะเลาะแต่แหละซะ เอาตัดเอาโลดมันนั่นน่ะ อีใส่ไม้ค่อยน่ะ
จักเลยอะ
อยู่ดากเจ้านี่ หนึ่ง เอ้ย งามขนาดเลย มีแต่ดอกกำลังงามๆ กำลังออกสม ขาลายหมวกส้ม จ้ะ อีกหน่วยหนึ่ง อ่ะ ฟ้องมาเอา หมวกส้ม กำลังน้อยงามๆ เนาะ
เออ ส่ำนี้แหละพอดีกิน
โอ้ย ต้มเบิดดอกเลยนี่ แกงตับๆ เบิดดอกเลยนี่ แซ่บดี เซฟดอกหนึ่ง นี่ โอ้โห ดอกงามๆ จ้ะ มันอ่อนสวยๆ งามๆ เลย พุ้นนะ หมวกส้ม ส้มกำลังงามสองดอก โอ้ย หมวกส้ม จ้ะ อันก็หมวกส้ม
เอา ข้อยบ่เห็นที่สองดอก
เจ้าเห็นดอกใดซั่น ใส่ เอา ป๊าด คุณประกรณ์บ่เห็นสองดอก สี่ดอก ห้าดอกพี่
อันนี้ก็บ่แม่น
เออ แม่น
บ่แม่น
นี่
โอ้ บ่เห็นนี่น่ะ
นี่ คุณประกรณ์เราบ่เห็น พูนออกน้อยๆ เต็มสักลากอยู่
โอ้ เห็นดอกเดียว
นี่ คุณประกรณ์เราบ่เห็นจ้า สี่ดอกนี่ พูนเราเห็น ตั้งโตดโปดอยู่พูนดอกเดียวพี่ เอ้ย ดอกน้อยเราบ่เห็น เราเห็นแต่ดอกรุ่นนี้ อู้ งามคักเนาะพ่อมึงเนาะ เออ เอา แล้วสิเหยียบมันยังนี่
ก็ออกพุ่นแล้ว
ส้ม
ป้ายพุ่นแล้ว
หมวก
ก็ได้เห็ดส้มตื่มกัน
งาม หนึ่งมา ดึงเอา กะส้มคือกันล่ะจ้ะ แล้วแต่ดินเนาะ
เออ
ดำๆ ส้มๆ อันเดียวกันนั่นล่ะ
คือเห็ดเซฟหั่นล่ะ
เออ เซฟดอกหนึ่ง ถืกฝนหัวเหลื่อมแมบโลดดอก พุ้นน่ะ โกดๆ อยู่ อันนี้จ้ะ ดอกหนึ่งสวยๆ บ่ได้กดกล้อง โอ้ย ลืม ฝนตกจ้ะ เบิ่ง นี่จ้ะ ดอกงามๆ เก็บยามใดกล้องกดบ่ได้จักเทื่อ โอ้ย ตาย เบิ่งแน่ดอกงามๆ โอ้ย เห็ดดำจ้ะ เห็ดดำ เห็ดดำ โอ้ ฝน ฝน เข้าไปเอา โอ้ย ฝน ฝน พุ้นน่ะ
เห็ดหมวกดำ
เห็ดหมวกดำ
หมวกดำ
ขอโทษขออภัยจ้ะ ขาใหญ่ๆ อ้วนๆ โทษขออภัยฝนจ้ะ ฝนแฮง โอ้ สวยงาม เออ ไปหาหมู่เพิ่นอีกดู เออ หมู่ อ่ะ คุณประกรณ์ หาเห็ด หาเห็ด โอ้ย มาหาเห็ดกัน แม่นดอก แม่นบ่หั่น แม่นบ่หั่น
เออ แม่น แม่น
แม่นบ่
เออ แม่น เห็ดลาย
โอ้ แม่นบ่ แม่นบ่ อู้ แม่น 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 เหลือง เออ หา หา หา